ร่วมเสนอโดย S Play มาชมกันต่อครับว่าคุณเบาเกิงจะทำอะไรกับกระถางที่รายล้อมไปด้วยมีดดาบ ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนครับ เริ่มต้นก็เสียวไส้แล้วครับ
กลัวอีมีดเล็กมันหล่นลงมา
แค่เสียวไส้ไม่พอเขายังมีลีลาให้ดูน่าทึ่งอีกต่างหากครับ
ขนลุกอ่ะ พอแล้วพอแล้ว ขนลุกยันต้นขาเลยอ่ะ
โอเค เขาจะกลืนครับ
ไปไม่เสร็จ
โอเคครับ
ถือว่าเป็นโชว์ที่ดูตื่นเต้นหวาดเสียวเลยทีเดียวครับ รอบนี้คุณเบ๋าเกิงเขาจัดเต็มจริงๆ
ทุบสถิติไปทุกอย่างในรายการของเรา นี่คือโชว์ที่เขาคัดแล้วจริงๆกรรมการเราเสียชีวิตไปแล้ว ถามหน่อยได้ไหมคะว่าโชว์นี้เนี่ยฝึกฝนมานานขนาดไหน
Bảo Cường diễn là 12 năm.
12 ปีแล้วครับ กับสำหรับโชว์นี้
Cách này 10 năm về trước Bảo Cường diễn tới một này một lần khi mà cắn hái một cái là mà óc.
เขาบอกเมื่อ 10 ปีที่แล้วครับเขาก็แสดงอย่างนี้เหมือนกันด้วยความที่เป็นวัยรุ่นเขาเลยเรียกว่ากลืนดาบลงไปเร็วมากจนมันเข้าไปติดในกระเพาะนะฮะจนต้องมีการผ่าตัดนะฮะ23 เข็ม
ปักเข้าไปในกระเพาะหลอดอาหารเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
เลยต้องมีการ
ผ่าเขาผ่าแล้วเอามีดออก
เอามีดดาบออก
เมื่อกี้เขาก็กลืนไม่ได้ช้าเลยนะ
ธรรมดาเขาจะช้ากว่านี้ครับธรรมดาจริงๆที่เขาแสดงก็จะช้ากว่านี้
ก็อ่ะพอดีกว่านะคะสำหรับโชว์ของบ่าวเกิ่งนะคะ
ยังรู้สึกว่านึกว่าเป็นออเดิร์ฟ
ตอนนี้นะคะขนลุกสู้ไปหมดแล้วนะคะใต้กระโปรงดิฉันเนี่ยนะคะ คิดว่าเพียงพอแล้วล่ะสำหรับโชว์ โชว์ไหนจะถูกใจคณะกรรมการนะคะเชิญพี่มานิตมาเลยค่ะ
ครับ
โอเค
เราให้เวลาคณะกรรมการของเรานะครับปรึกษากันสักครู่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะผ่านเข้ารอบต่อไปครับเชิญคณะกรรมการปรึกษาครับ
ทั้งสองโชว์ต่างมีจุดเด่นคนละแบบแต่คุณมานิตมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในตอนท้ายผลจะออกมาเป็นอย่างไรมาลุ้นกันครับ
และมนุษย์ท้าพิสูจน์ ที่จะผ่านเข้ารอบโหวตมหาชนต่อไป คือ
มนุษย์หัวเหล็กคุณบ่าวเกืองครับ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยฟังความคิดเห็นหน่อย
ต้องบอกว่าวันนี้พี่มานิเจอของแข็งมากจริงๆแข็งเป๊กซึ่งผมว่าพี่มานิน่าจะรู้สึกซึ่งโชว์วันนี้ของคุณบ่าวเกืองมันทำวิญญาณหลุดลอยไปเลยอ่ะเป็นโชว์ที่โหดที่สุดแล้ว
อันนั้น17 นิ้วที่เราเคยรู้สึกว่ามันยาวแล้ว แล้วค่อยๆลงด้วยอันนี้19แล้ว
19 นิ้วที่ เป็นดาบ19 นิ้วที่ลงลิฟต์อยู่ๆก็บรีฟ และมีความสวยงาม
แล้วเขาดูเหมือนสบายดีไม่เจ็บ
คือมันมีหมดอะทั้งเรื่องของความหวาดเสียวมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ผมชอบตอนที่ถังมันหมุนผมว่ามันสวยเหมือนโมบาย
โมบาย
เหมือนไวใสอะไรอย่างเงี้ยแล้วมัน
เห็นตอนมันหล่นไหมล่ะโมบายหล่น
ของพี่มานิดก็ดีมากแต่เจอของแข็งมาก
คือมานิดเนี่ยรูปร่างก็เล็กนะฮะน้ำหนักตัวก็ไม่เยอะแต่สามารถจะแบกน้ำหนักด้วยปากคาบได้ถึง90 กิโลกรัมเนี่ยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ดูยิ่งใหญ่แต่มาพอเจอกับคุณบ่าวเกิดเขาโอ้โห
หนักจริงๆ
วันนี้ก็แบบชนะไปนะคะสำหรับบ่าวเกิดนะคะยินดีด้วยแล้วขอบคุณพี่มานิดด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ thank you
ถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบโชว์ของคุณบ่าวเกืองสามารถที่จะโหวตได้ทั้งทาง SMS และทาง Facebook Fanpage ท้าพิสูจน์ Return ครับ
ค่ะมีเวลา7 วันนะคะถ้าชอบอย่าลืมโหวตแล้วกันนะคะเอาล่ะไปดูโชว์ต่อไปบ้างแม่อันนี้เข้าใจจับมา battle กันเหลือเกิน
คู่ที่2ระนาดขุนอิน battle กับมนุษย์ตีถัง
ถ้าพร้อมแล้วท้าพิสูจน์ Return ขอเชิญระนาดขุนอินครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขุนอินและคณะเคยสร้างความประทับใจในรายการด้วยการโชว์ระนาดฮาร์โมนีดนตรีไทยในทุ่งทำนองสากลมาแล้วครับรอบนี้เขาจะมีทีเด็ดอะไรมาโชว์อีก
วันนี้จะมีพัฒนาการในการโชว์ที่แปลกประหลาดยังไงบ้างคะ
มันก็พูดยากนะจะแปลกยังไงจะแปลกตรงไหน
มันก็
เป็นแค่ระนาด
เอาไฟลนไหมคะ
มันก็มีบ่อยแล้ว
มีไปแล้ว
บ่อยแล้ว
โชว์วันนี้ชื่อโชว์ว่าอะไรคะ
ระนาดพิศวง
ระนาดพิศวง
ดูแล้วงง แต่คนเล่นงงกว่า
พูดแบบนี้ทำเอาพิธีกรของเราถึงกับงงครับ ว่าแต่ระนาดพิศวงจะพิศวงตรงไหน คงต้องให้คุณอินช่วยขยายหน่อยครับ
ตีกัน3คน
เดี๋ยวจะไปแย่งกันตียังไงอาจารย์
ใช่ครับเหมือนกันแย่งกันตีแต่ว่าดูแล้วมันจะมีถ้าสังเกตที่มือนะครับมันจะมีว่ารางหนึ่งคนครึ่ง
คนครึ่งนี่ไงความพิศวง
พิศวง
เพลงที่เลือกมาในวันนี้นะคะ
ก็เพลงคือเพลงไทยเดิมเก่าเป็นเพลงอาหนู
เพลงอาหนูเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพลงเซียน คนที่เป็นเซียนเท่านั้นจึงจะเล่นเพลงอาหนูได้
ใช่ครับแต่เป็นเพลงสำหรับ
เพราะอะไรครับ
เพราะคนที่ใช้บรรเลงระนาดสองรางเนี่ยจะใช้เพลงนี้หมดเลยตั้งแต่สมัยครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะที่เขาเป็นคนคิดค้นคนแรกที่ตีคนเดียวสองราง
ครับ
มีคำแนะนำไหมครับก่อนที่จะบรรเลงเนี่ยว่าคนที่ไม่มีความรู้เลยเนี่ยควรจะจับตามองฟังอะไร
ครับก็ต้องดูลีลา ระหว่างซ้ายกับขวามันเป็นลูกเล่นที่ต้องคิดมาใหม่คิดมาสำหรับงานนี้โดยเฉพาะครับซึ่งไม่เคยตีที่ไหนมาก่อนเลย
ฝึกนานแค่ไหนคะ
ประมาณสัก5-6 วันครับ
5-6 วันเอาละ
ครับ มันมีพื้นดูสมองอยู่แล้วแล้วก็มา create กันใหม่
ซึ่งรอบนี้จะเป็นรอบ battle นะคะใครดีใครเด็ดถูกใจกรรมการจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปถ้าคุณอินพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์เชิญเลยค่ะประจำที่เลย
มาลองชมกันว่าระนาดสองรางกับคนตีสามคนจะพิศวงยังไง ต้องบอกว่าไม่เพียงเพลงอนูที่ขึ้นชื่อว่าคนตีต้องเป็นระดับชั้นเซียนแล้ว การตีระนาดสองรางด้วยคน3คนกับเพลงอนูจึงถือว่าเป็นโชว์ที่พิศวงและยากยิ่งกว่า ไม่เพียงคุณอินจะต้องตีทั้งสองรางด้วยมือทั้งสองข้างแล้ว เขายังต้องตีให้สอดประสานกับลูกทีมทั้งสองคน ทั้งตีกลอ ตีรัว ตีเหวี่ยง ตีสะบัด เรียกว่าครบรสทุกแม่ไม้เลยครับ
เก่งกาจมากรวดเร็วมาก
ครับ
คุณอินตีสองรางมือขวาตีกวาด มือซ้ายตีรัว มันแยกยากนะ
บางครั้งก็มือขวากวาดบางครั้งมือซ้ายรัวบางครั้งมือซ้ายก็รัวบางครั้งมือขวาก็กวาด
เหมือนที่คุณหมอบอกอะมือซ้ายเขียนวงกลมมือขวาเขียนสี่เหลี่ยมอันนี้ยากกว่า
ที่มันยากก็คือว่าปกติถ้าเราตีหน้าตีอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าตีเดี่ยวสองหลังจะตีอย่างนี้แต่ว่าผมกลายว่าเหมือนกลางปีกตี
กว้างเนาะ
มันกว้างมากต้องเอื้อมตีแล้วบางครั้งก็เหมือนแบบวิสัยทัศน์เรามองไม่เห็นโดนบังอะไรเงี้ยต้องเดาเอาบ้างเลยครับคือที่ลำบากคือที่ผม แต่ว่า น้องสองคนก็ลำบากเพราะก็ต้องตีมือเดียวบางครั้งตีสองมือตีมือเดียวปกติแล้วจะตีสองมือใช้แรงปุ๊บพอแรงมือเดียวปุ๊บเนี่ยมันอีกข้างมันหายไป มันทำให้กินแรงเหมือนกันครับ
ถามตรงๆเลยมีตีผิดโน้ตบ้างไหมคะ
มีบ้างครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะไม่ค่อยผิด
มันจะพิสดารต่อไปได้ขนาดไหนสำหรับการตีระนาด
คือตั้งใจไว้แล้วคือคราวก่อนเป็น harmony คราวนี้แบบไทยแท้แบบบุกๆเลยแต่คราวหน้าจะเป็นเหมือนกับ อยากโปรโมทประเทศไทย
ค่ะ
ด้วยเพลงไทยเดิม เป็นแนวคิดแต่ว่ายังบอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยว
ต้องไปทำการบ้าน
ใช่
แต่ต้องให้ผ่านรอบนี้ก่อนนะ
อาจจะแพ้ก็ได้ครับ
<laughs> วันนี้บอกเลยค่ะว่ากรรมการหนักใจ ไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไรต้องไปรอดูอีกคู่หนึ่งที่ battle นะคะ
ครับ
รอบนี้ขอบคุณนะคะ อาจารย์ขุนอินก่อนค่ะ ไปพักก่อนเลย
ขอบคุณครับ ท้าพิสูจน์ Return ขอเชิญมนุษย์ตีถัง คุณหินวิมานครับ โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณหินวิมานถือว่าไม่ธรรมดาครับ เคยมาคว้า 5 ดาว ด้วยชุดกรองถังและอุปกรณ์เครื่องใช้ในครัวเรือน พร้อมด้วยลีลาอารมณ์ขันมาแล้ว
อันนี้คือไม้
หรือว่าจะมาตีใครเนี่ยคะ
ถ้าเผื่อปกติอย่างนี้เขาเรียกไม้กลอง
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่า ไม้กลอง แห้งเลยแห้งผมซ้อมมุกนี้มาเลยแห้งเลย
ได้อยู่ เมื่อกี้เดินออกมานึกว่าเอ๊ะจะไปชวนเล่นพูหันไปหมอก้องบอกว่า
เหมือนประหลัดขีกครับผม
เครื่องดนตรีมีอะไรใหม่บ้าง
ก็มีเยอะครับมีนี่
อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
ออมสุคัน
คือแบบพังแล้ว
ไม่ใช่คือไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเห็นเขามีขายก็เลยมาตัดเอง เสียงเหมือนฟ้าร้อง
โอ้
นิดๆฟ้านิดๆเปล่าครับมีขายครับ
นี่คิดเองหรือเปล่าครับ
แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อก็เลยตัดเอา
แล้วมีอะไรอีกมีอะไรอีกที่เพิ่มเข้ามา
ที่เพิ่มเข้ามา
มีลายเบลครับนี่ลายเบลตัวนี้ ครับแล้วก็มีแล้วก็เงินที่ได้ไป10,000ก็ไปซื้อไม้ให้ไก่
ซื้อไม้ให้ไก่
บ้าเลย10,000
ผมให้แฟนไปเขาบอก10,000หมดเลยไม้ ซื้อไม้
มีเงินอย่างเดียวไม่ได้หรอก
ต้องมี
ฟรีแฟนไปซื้อให้ด้วย
แล้ว
แฟนไปซื้อด้วย
แล้วก็
แตรนี่ผมจำได้ว่าหมอก้องนี่ทำพังไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่ว่านี่ผมซื้อ อย่างดีมาเลยครับ แล้วก็ล็อกไว้เลย
ไม่ให้กล้องเล่นแล้ว
ไม่ให้เล่น
จะได้ไม่ต้องหยิบออกไป
ห้ามเล่น สิ่งที่คุณกำลังจะนำเสนอต่อไปนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
ก็เป็นการตี cover จริงๆแล้วมันจะเป็นกลองชุดกลองชุดตีกับเพลง แต่อันนี้คือเป็นถัง แล้วผมก็เลือกเพลงที่แบบเข้ากับหน้าผมด้วยเดี๋ยวพี่ฟังดูเข้ากับหน้าผมอ่ะ
ใช่
บินลา
พร้อมนะครับ ไปเลยครับ
ช่วงหน้ามาดูกันนะครับว่าเพลงที่คุณเห็นว่าเหมาะกับหน้าตาของเขาจะเป็นเพลงอะไร ที่ถึงกับทำให้พิธีกรสาวของเราถึงกับเต้นสุดฤทธิ์สุดเหวี่ยงขนาดนี้
พวกเรา
ท้าพิสูจน์ Return ถ้าคุณผู้ชมอยากชมพวกเราย้อนหลังนะครับ
สับตะไคร้ได้ที่นี่เลยค่ะ
Subscribe ได้ที่นี่เลยครับ